สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านนะฮะวันนี้ก็มีเมาส์จากทาง Razer นะครับผมก็คือเจ้า Razer Abyssus สองศูนย์หนึ่งสี่ นั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะฮะเจ้า Abyssus เนี่ยก็เป็นเป็นเมาส์รุ่นแรกๆที่ออกมานะครับเป็นเมาส์รุ่นที่อยู่ใน section ระดับระดับล่างก็คือเป็นตัวราคาประหยัดนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็ได้รับการ redesign จากทาง Razer นะครับในเรื่องของผิวสัมผัสหรือว่าหน้าตาที่เพิ่มเติมขึ้นมาเล็กๆน้อยๆนะฮะทางด้านหน้ากล่องเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์หลักๆ เขียนไว้ว่า มีทั้งหมด สามพันห้าร้อย ดี พี ไอ เป็น Optical Sensor นะครับผมแล้วก็ Texture Surface Side Grip ก็คือ grip ด้านข้างของเขาเนี่ยก็จะเป็นทำออกมาให้สามารถที่จะกระชับมือแล้วก็มี texture ที่สวยงามด้วยนะครับผมแล้วก็ Highly Tactile Ergonomic Button ก็คือการดีไซน์ในส่วนของสรีระปุ่มต่างๆ ได้ดีนะครับผมกล่องนี่เล็กกระทัดรัดสวยงามนะครับเป็นสีดำเขียว ทางด้านข้างซ้ายเนี่ยก็จะบอกในเรื่องของฟีเจอร์หลักๆ ก็คือ สามารถรองรับการใช้งาน สอง มือนะครับผมแล้วก็เป็น สามจุดห้า Optical Sensor นะครับผมยอดฮิตของเขานะครับที่ทาง Razer ใช้งาน แล้วก็ Hyper Response Button ที่มีทั้งหมด สาม ปุ่มด้วยกัน ก็คือ Hyper Response คืออะไรคือปุ่มที่สามารถตอบสนองได้ดี และรวดเร็วนั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถปรับ polling rate ได้ถึง พัน เฮิรตซ์นะครับ Ultra polling rate นะครับผมแล้วก็สามารถใช้งานได้คู่กับ Razer Synapse นะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะฮะแล้วก็มี recommend ไว้ว่าหากคุณต้องการใช้งานได้แบบเต็มประสิทธิภาพก็ควรจะใช้กับ Gorilla Touch ของเขาเองนะครับผม Razer Gorilla Touch นะครับผมโอเค นอกนั้นก็จะเป็นโลโก้ของทาง s n d Resource ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับผมของทาง Razer ในประเทศไทย กล่องก็หน้าตาประมาณนี้ครับ สามารถใช้งานได้กับ Mac นะครับผม Mac แล้วก็ พี ซี Windows นะครับ ก็หมดแล้วนะฟีเจอร์ เพียงแรกพบสบตานะครับ ก็รู้เลยนะครับว่าน่าจะเป็นสัมผัสที่ดีนะครับ เพราะว่าจะมีผิวสัมผัสที่คล้ายๆกับของทาง d a d e r สองพันสิบสาม นะครับ ก็จะเป็นผิวด้านๆนะฮะนี่ฮะก็จะมีแบบเหงื่อติดง่ายนิดนึงนะครับผมอ๋อดูจากทางด้านข้างนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็น grip design ครับทางด้านข้างก็จะเป็น คือนอกจากเขาจะทำให้เป็นขรุขระแล้วเนี่ยเขายังใส่ใจในเรื่องของดีไซน์ด้วยนะครับทำให้ดูสวยงามขึ้นมานะฮะเนี่ยเดี๋ยวขูดให้ฟังประมาณนี้นะครับผมบั้นท้ายนะฮะที่มีโลโก้ของทาง Razer ก็จะเป็นในลักษณะ breathing ครับผมก็คือสว่างแล้วก็มืดไปนะครับ ด้านขวาก็เช่นกันครับนี่ก็จะเป็น grip ที่ลักษณะเดียวกัน ด้านหน้าครับ ด้านหน้าดูหล่อเหลานะฮะดูหล่อเหลาเลยทีเดียวนี่ครับโอเคแล้วก็ด้านบนของตัวเมาส์ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะจะเป็นเมาส์ที่มีขนาดเล็กนะครับผมแล้วก็เบาใช้คำว่าเบาเลยนะครับ คือเขาอาจจะออกแบบมาให้สำหรับคนที่ชอบใช้งานเมาส์แบบคล่องๆมือหน่อยนะครับผมนี่ก็คือเวลาจับเมาส์มือผมเป็นคนมือใหญ่เล็กนึงนิดนึงนะฮะเวลาจับไปก็จะอารมณ์ประมาณแบบ cloud style ประมาณนี้นะฮะเวลาจับไป แล้วก็ในส่วนของอ่าลูกกลิ้งเนี่ยหรือว่า scroll เมาส์เนี่ยก็จะมี texture ที่เป็นปุ่มๆขึ้นมาด้วยนะครับ เวลาเราลูดลูกกลิ้งเนี่ยมันก็จะรู้สึกดีมากขึ้นนะครับผม แล้วก็นี่ครับ optical sensor ที่ไม่มีแสงออกมานะครับเป็นเทคโนโลยีของทาง Razer นะครับผมที่เขาเรียกว่า สามจุดห้า Optical Sensor นะครับผม สามจุดห้า จี ในส่วนของสายสัญญาณเนี่ยจะเป็นสายพลาสติกนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ดูสรีระภายนอกกันไปแล้วพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการใช้งานจริงกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะการใช้งานเจ้า Abyssus สองพันสิบสี่ กับ Razer Synapse สองจุดศูนย์ นะครับ หน้าตาคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะ หน้าแรกเนี่ยคือการ Customize นะครับผม สามารถตั้งค่าให้ปุ่มคลิกต่างๆเนี่ยเป็นปุ่มที่เราต้องการได้ แต่ว่าเจ้า Abyssus สองพันสิบสี่ เนี่ย จะเป็นเมาส์ที่ไม่ได้มีปุ่มพิเศษอะไรมากขึ้นอยู่แล้วนะฮะ นอกจากพวก Scroll Up Scroll Down พวกนี้นะฮะ ก็จะไม่มีปุ่มอื่นแล้วนะครับ เป็นคลิกซ้ายคลิกขวา คลิกซ้ายนี่เขาจะล็อกไว้เลยนะห้ามเปลี่ยนนะครับ คลิกขวาเปลี่ยนได้ Scroll คลิกเปลี่ยนได้ Scroll up Scroll down เปลี่ยนได้นะครับผมประมาณนี้ สามารถเลือกโปรไฟล์ได้นะครับ แล้วก็สร้างโปรไฟล์ได้เช่นกันนะครับผม นะประมาณนี้นะครับผม นี่ก็เลือกง่ายๆแค่นี้นะครับ แค่คลิกคลิกคลิกนะฮะ หน้าที่สองเป็น performance นะครับ สามารถที่จะปรับแต่งในส่วนของ ดี พี ไอ ได้นะครับ ก็มีตั้งแต่ หนึ่งร้อยจนถึง สามพันห้าร้อย อย่างที่เขาบอกไว้ว่าสูงสุดที่ สามพันห้าร้อย ดี พี ไอ นะปรับในส่วนของ acceleration ก็คือการอัตราเร่งนั่นเอง ซึ่งปกติเขาไม่ปรับกันนะครับ นอกจากใครที่ใช้งานใน ในบางสถานการณ์ก็สามารถปรับได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ polling rate ที่ปรับได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อย นะครับ ส่วนนี้จะเป็นการ config ในเรื่องของ state ของของ ซี พี ไอ ของของ ดี พี ไอ นะครับผม อ่า ติดขัดกันนิดนึงนะฮะ แล้วก็เราสามารถที่จะตั้ง state ได้ถึง ห้า state ด้วยกันนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเราตั้ง state ปุ๊บ มันจะไปเปลี่ยน state ตรงไหน เราต้องกลับไปที่หน้าแรกครับ แล้วก็เลือกให้มันเป็น อ่า sensitivity นะครับผม ก็คือ ให้มันตั้งให้มันสามารถที่จะกดแล้ว เปลี่ยน state ได้นะครับผม ก็คือต้องเลือกที่จะสละเรือปุ่มใดปุ่มหนึ่งออกไปนะครับ เพราะว่าเจ้า Abyssus มันไม่มีปุ่มพิเศษนะครับ ประมาณนี้ สุดท้ายก็เป็น lighting นะครับผม ก็คือการเปิดปิดไฟที่โลโก้นั่นเองนะฮะ อันนี้คือเปิดอยู่ก็จะมีแสงนะครับ มีแสง ประมาณนี้ แล้วก็ปิดก็จะดับไปเลย นะครับ นี่ก็จะเงียบกริบไปเลยนะครับผม แล้วก็ ในส่วนที่สองเนี่ยก็คือจะเป็น macro นะครับ ก็คือการอัด macro ซึ่งก็เรียกได้ว่าทาง Razer เนี่ยทำงานในเรื่องของ macro มาได้เป็นอย่างดีนะครับ ใครที่เป็นขาประจำอยู่แล้วก็น่าจะแต่งตั้งได้ง่ายนะครับผมในเรื่องของ macro นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงกับเกม Counter Strike Go กันครับ เข้ามาดูครับในส่วนของการใช้งานเจ้า Abyssus ตัวนี้ Abyssus สองพันสิบสี่ ตัวนี้นะครับผมกับ Setting ดี พี ไอ ที่ แปดร้อย ดี พี ไอ แล้วก็ Polling Rate ห้าร้อย เฮิร์ตซ์ นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะลองลากให้ดูนะครับผม นี่ครับซ้ายไปขวานะครับ ลากช้าๆ เซนเซอร์นี่จัดว่านิ่งนะฮะ นี่สะบัดเร็วๆขึ้นเร็วๆขึ้นก็ไม่มีอาการหลอนนะครับ สะบัดแบบเมาส์เมาส์ปลายผมเนี่ยสะบัดแบบโค้งๆนะฮะ ก็ไม่มีอาการหลอนนะครับ คืออยู่ตรงไหนตรงนั้นนะฮะ อ่ะเอายิงอย่างนี้สบายละ โอเค เดี๋ยวเราลองมายิงกันดูนะครับ เมาส์ในเกมที่ผมใช้อยู่ หนึ่งจุดแปด นะครับผม ได้ป่าวะ เช็คใหม่ โอเค หนึ่งจุดห้า เลยนะฮะ ถึงว่าอ้างอีก ก็ประมาณนี้นะครับ คือสัมผัสแรกที่ลองลองจับเจ้าเมาส์ Abyssus สองพันสิบสี่ เนี่ย คือจะมีน้ำหนักที่เบาเลยนะฮะ เรียกได้ว่าเขาเหมือนถอดน้ำหนักออกไป ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือจะเหลือแค่ คือจะแบบเกาะเกาะติดกับมือนะครับ เวลาเราสะบัด ต้องจูน ต้องจูนน้ำหนักมือกันนิดนึงนะฮะ แต่เรื่องคลิกนี่อย่างที่เขาบอกครับ คือคลิกเร็วมากนะฮะ แต่แต่แต่ก็ไม่ใช่ว่าคลิกเร็วแล้วมันจะลั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือสามารถที่จะแบบตอบสนองกับนิ้วเราที่เรากดลงไป กดปุ๊บติดปั๊บ กดปุ๊บติดปั๊บ ไม่มีไม่มีช่องว่างหรือแกปอะไรเลยอย่างงี้นะฮะ อ่ายิงอย่างนี้ ไม่เกี่ยวกับเมาส์นะ เดี๋ยวอีกสักสองตัวแล้วนะฮะ ไอ้สองตัวนี้ไม่นับ เนี่ยเวลาสะบัดเมาส์เร็วๆก็แบบ นี่ฮะ เรียกได้ว่าตอบสนองมือค่อนข้างไวครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคลิกแล้วก็ ตัวเซนเซอร์นะครับผม ใช้กับ pad ของทาง Razer เนี่ยก็ โอเคงานมันเหงาแล้วเซิร์ฟเวอร์มันไม่ค่อยมีคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Razer Abyssus สองพันสิบสี่ นะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการใช้งานร่วมกับตัว Synapse สองจุดศูนย์ แล้วก็การเล่นเกม เอฟ พี เอส นะครับผมที่ผมได้ถ่ายทอดไปนะครับผมก็ประมาณนั้นสำหรับเจ้า Razer Abyssus ตัวนี้ผมก็ขอนิยามว่าเป็นเมาส์อ่ารุ่นรุ่นเล็กเลยนะฮะแล้วก็มีน้ำหนักเบานะครับคลิกเนี่ยผมค่อนข้างรู้สึกโอเคกับคลิกนะครับถึงแม้ว่าจะเสียงดังนิดนึงแต่ว่าก็รู้สึกว่าคลิกแน่นดีนะครับเวลาเวลายิงเวลาอะไรไปอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกแบบเร็วแล้วก็แน่นประมาณนั้นนะที่จะนิยามได้นะครับผม นอกนั้นนี่ก็เซ็นเซอร์นิ่งนะฮะจากที่เห็นไปแล้วก็ใช้งานได้ดีทีเดียวสำหรับใครที่ชอบเมาส์ที่มีอ่าขนาดไม่ใหญ่มากแล้วก็มีน้ำหนักเบาๆนะ Razer Abyssus พร้อมกับผิวสัมผัสแบบนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ท่านได้นะครับผมใครที่สนใจนะครับ สำหรับ Razer Abyssus สองพันสิบสี่ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้แล้วตามร้าน Gaming Gear ชั้นนำโดยทั่วไปนะครับก็ นำเข้าและจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการโดยบริษัท เอ อาร์ ซี นะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ความเชื่อเป็นน้ำมันจุดความฝันให้ติดไฟ ความกล้าเป็นพลังอย่างระเบิดไดนาไมต์ทำลายความสบประมาทความกลัวผิดพลาดให้หมดไป